คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีเหยนั่นเองนะ อ่ะ อยู่กับสีในช่วง อะไรอ่ะ ช่วงดึก <laughs> ดึกแต่ข้ามวันมาแล้วนะ ก็ตอนนี้ประมาณตีสี่นะคะ ตีสี่กว่าๆละ นะ อาจจะเสียงดังมากไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวถ้าตัดคลิปลงค่อยเพิ่มเสียง เอานะคะ มาดูในกลุ่มกันก่อนนะตอนนี้ นี่มาจองนะ ส่วนมากเขาก็ไปเล่นกันอยู่นะคะ เพื่อนๆ อ่ะ อืม นี่นะคะ โอ้ ก็ยังมีเล่นอยู่นะ <laughs> ที่หนึ่งนะคะ ที่หนึ่งเจ๊สวยยังมาแจ้ง jackpot time อยู่เลยนะ นี่สีเกมนี้มีสองค่ายเนาะ joker ด้วย อ่ะ ในกลุ่มก็คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเน้นการพูดคุยแล้วก็เล่นเกมนะ ในกลุ่มก็ พันสองร้อยกว่าคนแล้ว มาค่ะ ดึกๆอย่างนี้ ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ มาจอง ก็เลยแวะมาเล่นสักหน่อยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าไปเล่นเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาในช่วงแจ็คพอตหรือว่าอะไรนะ มันข้ามวันมาละ ถือว่าเปิดหัววันดีๆหน่อยละกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะ เอาทุนมาที่สองร้อยบาทนะ เอ่อ สองร้อยก็ไปสิบไปเลยนั่นแหละ
Okay.
แต่ว่ารอบนี้เรามารอบที่แบบ ยังไงอะ เปิดหัวแรกของวันนะคะ อ่ะ มันข้ามวันมาละ ถ้ามันได้นะคะเพื่อนๆ ลดเบ็ดก่อนนะ <laughs> เหลือห้าบาท เทอร์โบไป ถ้าบังเอิญบังเอิญมันได้ อาจจะไม่นานนะ สีพอก่อน เพราะว่าเอาเลิกเอาใช้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ แต่บอกไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆว่า ถ้าเราได้แล้วอ่ะ เราควรรีบออกนะ อืม เดี๋ยวนี้มันดูดแรง อือหือ ห้าบาท โอ้ จะรอดไหมเนี่ย ค่อนข้างเงียบนะคะ พอทักว่าเงียบก็จ่าย <laughs> อะไรของเขา มามีวายได้ เออ สี่เหลี่ยมมา สองจุดสองขีด ยี่สิบห้าบาท เออ อู้ สี่สิบบาท อือหือ สี่สิบสองบาท ยังไง scatter อือเห็นหางมันปะ โอ้โห เพื่อนๆ ทุกคนดูดิ โอ้โห เหลือเจ็ดบาท อือหือ ยังไง โอ้โห ยังรอด เอ้ย ห้าจุด อู้ สองร้อยห้าบาท เพื่อนๆ เฮ้ย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท เฮ้ย เพิ่มเบ็ดเลย มีทุนละ มีทุนแล้วห้าวหาญนะ โอ้โห เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่ เจ็ดบาท สิบสองบาทนี่แหละนะ ถ้าจำไม่ผิด อือหือ คิดว่าไม่รอดแล้วนะ เราไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาจองนะ ทั้งหนึ่งและสองนะคะ โอ้ มาค่ะ เบ็ดสิบสอง สวย สองขีด อื้อหือ ได้สี่เหลี่ยมด้วย แปดสิบแปดบาท เฮ้ย ส่งดีนะ มาเปิดหัวแรกขอสักเท่าไหร่ดี พันหนึ่งก็พอละ เออ เพื่อเป็นฤกษ์งามยามดีสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ในกลุ่มนะ ดูฤกษ์ดูชัยกันใหญ่เลยนะคะ มาปิดเทอร์โบกันก่อน อือหือ เงียบกริบ กริบกรุบ เออ เอาสักหน่อย <laughs> สามบาท มาเทอร์โบไป อืม อือหือ ยังไง scatter ไว้ โอ้โห เพื่อนๆ สองขีด อู้โอ้โห เพื่อนๆ โอ้โห สี่ร้อยสิบบาท เอานะไม่ธรรมดา ไปเทอร์โบ โอ้โห ใส่เบ็ดยี่สิบ อุ้ย อย่าบอกนะ ขอร้อง ขอหน่อย เฮ้ย อย่างน้อยได้ห้าขีดอะ อู้ได้ห้าขีด โอ้ย แปดบาท โอ้ แค่เนี้ย <laughs> ยังไงดี มา เทอร์โบ คอมโบหน่อย อุ้ยได้ได้ โอ้โห เพื่อนๆ เอาดิ เข้าฟรี bet ยี่สิบนะ ยังไงดี โอ้จะเว้า ไม่ อุ้ยมีวายสองตัว สวย ร้อยเจ็ดสิบหก มี ต่อด้วยร้อยยี่สิบ มีวายเชื่อม อืม สองจุด เอาดิ เฮ้ย เพื่อน มาดิ สามร้อยสี่สิบ เอ้า ไม่หยุด ไม่หยุด มาดิ เฮ้ย หนึ่งพันแปดบาทนะคะ โอ้โห โอเค อย่างนี้มันค่อยน่าชื่นใจหน่อยนะ มัน เออ ค่อยยิ้มได้หน่อย ยังไง โอ้โห หกสิบบาท อื้อหือ อย่าเพิ่งขอหน่อย เออ มา มีไฟเชื่อม อุ๊ย มีไฟช่องสาม ขอมา โอ้โห ปะเถอะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทนะคะเพื่อนๆ โอเค พอเลิก <laughs> เลิกเลยจบพอนะคะ ถือว่าเปิดหัววัน เราเอาเลิกเอาชัยก่อนนะ เราจะไม่ต่อนะคะ ก็พกมาสองร้อย ได้กลับคืนไปพันเจ็ดก็ได้กำไรมา
我等的花都谢了。
เป็นเลขกลมๆนะคะ พันห้าแล้วกันเนาะ เออ พันห้า พอแล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว โอเคนะ พอจบแค่นี้ เดี๋ยวติดค้างกับพี่คนนึงไว้นะคะ กับอะไรนะ เขาขอให้เล่นอะไรนะ คลีโอนะคะ คลีโอ วันนี้อาจจะจัด ถ้ามันมีแจ็คพอตนะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะจัด นะ อยากเล่นเหมือนกันนะ อ่ะ ก่อนจากสีฝากกลุ่มไว้หน่อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ เป็นคอมเมนต์ที่สีปักหมุดเอาไว้นะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว สีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของสีด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ